คุณกำลังประสบปัญหานี้อยู่ใช่ไหมครับ คุณเล่นซิมโลกสามและโลกสี่ไม่ผ่าน คุณไม่รู้จะผ่านยังไง ผมมีทีมสายฟรีมาเล่นให้คุณดูครับ ตัวฟรีทุกตัวและคนใช้ของฟรีทุกอัน คือบางอันมันก็แลกได้อะไรแบบเนี้ยนะครับ แต่ว่าบางอันผมใช้อันทดแทนเพราะว่ามันเปิดกาชาได้มาแล้วก็เลยตีไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดของผมที่จบให้ดูก่อนแล้วกันว่าผมใส่อะไรบ้างนะครับ ผมจบตอนที่ผมมีเลเวลสูงสุดที่ สี่สิบ นั่นเองนะ กับ Light Cone ที่ สี่สิบ มาดูของรายตัวเลยครับ ตัวหลักที่ผมใช้นะครับจะมีอยู่ หก ตัว จริงๆ พวก ห้า ดาวผมเปิดมาหมดแล้วนะ แต่ผมยังไม่ได้อัพนะครับ แล้วก็แม้แต่อีโดลอนเองผมก็ไม่ได้ปลดเลยแม้แต่ตัวเดียวนะครับ นี่ทุกตัวสะอาดหมดจดไร้สิ่งสกปรกเห็นไหมยกเว้น เอ็ม ซี นะ เพราะ เอ็ม ซี มันมันแจกไปแล้วเขาเลยปลดเลยนะครับ แต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้จำเป็นนะ คือถ้าคุณมีตัวอื่นเช่นมีสูชา มีคาร่ามใช้แทนได้หมดก็ดูเป็นไอเดียแล้วกัน มี gameplay ให้ดู ถ้าอยากจะดูเวอร์ชันเต็มเนี่ย อยู่ในลิฟต์ live stream สิบ ชั่วโมง ซึ่งไอตัวลิงก์อันนั้นน่ะมันจะมี time stamp อยู่ เดี๋ยวผมจะไปอัปเดต time stamp ให้นะครับ ว่ารอบที่ผ่านเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ตอนไหนและจบตอนไหนก็ไปดูเอาในช่วงนั้นแล้วกันเนาะมันสิบชั่วโมงกว่าจะหาเจอพวกคุณตาบอดพอดีผมเข้าใจครับสำหรับตัว Light Cone ลายคนนะครับพี่ดันเฮงเนี่ยพอดีผมเปิดได้ของแกเองเลยใส่ของแกมา ซึ่งคุณสามารถใส่อันอื่นได้นะครับคืออันนี้ตัว Light Cone อันนี้เนี่ยคุณได้ฟรีอยู่แล้วตอนทำ quest สมุดนะครับแล้วก็ยังสามารถแลกที่ Forgotten Hall ได้ฉะนั้นใช้แทนได้เลยครับผมมันไม่ได้ขัดสักอันเลยนะ ฉะนั้นใช้อันนี้แทนได้นะครับ ต่อไปคือนาตาชาครับนาตาชาผมใช้อันที่แจกจากในเว็บครับผม อันเนี้ยมันทำให้นาตาชา ulti แรงขึ้นครับผม แล้วก็ได้พลังงาน แต่ว่านั่นแหละครับ มันมีอันอื่นที่มันใช้แทนได้เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น อันนี้ อันนี้เนี่ยจะเป็นอันที่แจกเหมือนกันนะครับ แล้วก็สามารถแลกซื้อได้ที่ Forgotten Hall ใช้เล่มนี้แทนก็ได้นะครับ น้องมีนาผมใส่เป็นอันนี้เพราะว่ามันบวก Defense แล้วก็เป็น สาม ดาวครับ ส่วนเรื่องของตัวโล่เนี่ยจริงๆคุณใส่อันอื่นได้นะครับ จะมีอันที่มันแจกฟรีแล้วก็แลกที่ Forgotten Hall ได้อีกเหมือนกันก็คือตัวนี้ครับ อันนี้ก็แจกฟรีแล้วก็แลกกันที่ Forgotten Hall นะครับ คุณไปใช้อันนี้ดีกว่าที่ผมใช้เพราะเรื่องของ stat นะครับ stat เนี่ยมันต่างกันเยอะยิ่งเลเวลเยอะความห่างของ stat ยิ่งเยอะ เวลาได้ stat มาเนี่ยมันบวกทั้งเลือด Attack แล้วก็ Def นะ ฉะนั้น สี่ ดาวมันเลยดีกว่า สาม ดาวครับ ส่วนนาตาชาอันที่แจกนะครับมันจะเป็นอันนี้ครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นการช่วยพลังงานให้กับเพื่อนนะครับ โดยการให้พลังงานเพื่อนๆ คนที่มีต่ำกว่า ห้าสิบ สุ่ม หนึ่ง คนได้ แปด นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ได้ฟรีเหมือนกัน แล้วก็ได้จาก Forgotten Hall เช่นเดียวกันครับ ฉะนั้นคุณไปใส่อันนี้แทนก็ได้ครับ ของผมใส่ส่วนตัวเพราะว่าเปิดกาชาได้มาใส่มาแต่ต้นแล้วขี้เกียจอัพเปลี่ยนเอาเป็นว่าคุณก็มีอันนี้ใช้ก็แล้วกันนะ ส่วน เอ็ม ซี กายภาพผมใช้อันนี้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยจริง ๆ แล้วมันมีอันที่ดีมากๆอยู่อันนึง ซึ่งผมแนะนำเลย มันจะเป็นของที่อยู่ใน Simulated Universe ที่จะต้องแลกเอานะครับ เรื่องคลิปว่าซื้ออะไรใน Simulated Universe เนี่ยอยู่ที่ description นะครับ หรือดูที่การ์ดมุมขวาบนก็ได้นะครับ ผมทำไปแล้วคือคลิปของเมื่อวานนี้นะครับ หรือใช้อันฟรีก็คืออันนี้ครับ อันนี้จะเป็นอันที่แจกเหมือนกัน แล้วก็จะได้จาก Forgotten Hall เช่นเดียวกันครับ มันจะมีแจกถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นซื้อของในเมืองครบจุดจุดหนึ่งแล้วมันจะให้อะครับ แต่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไม่ชัวร์แต่ใช้อันนี้แทนได้แน่นอนครับ ส่วนของ แอสตราผมใช้เป็น สาม ดาวที่ให้พลังงานนะครับ ผมเอามาเร่งปั๊ม turn ให้ตัวแอสตรากด ulti ได้บ่อยๆนะครับ จริงๆ คุณใช้ สี่ ดาวได้นะครับ อันอื่นที่มันมีแจกฟรีอันนี้ผม จำไม่ได้ผมขอดูโพยแป๊บอ่ะส่วนอีกอันนึงคืออันนี้ครับไหนๆก็หาไม่เจอแล้วก็พามาดูเลยแล้วกันนะครับจะเป็นการแลกร้านค้าไร้คนตรงนี้นะครับใช้เศษอันนี้แลกนะครับอีกอันนึงจะเป็นอันนี้แต่ว่านี่เหมือนจะยังไม่ได้แจกฟรีมานะเพราะผมยังไม่ได้เลยแต่อันนี้ใช้ก็ดีครับเวลาคุณใช้ skill เนี่ยจะทำให้ตัวอื่นที่ทำการโจมตีในครั้งต่อไปครับจะทำ damage ได้เพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ดีมากนะครับก็ใช้อันนี้ได้เลยนะครับมาแลกที่นี่ได้นะพอดีผมมีแล้วแหละแต่ว่าผมยังไม่ได้อัพนั่นอัพนู่นอัพนี่เพราะว่าผมตั้งใจทำคอนเทนต์ให้ตัวเองเป็นเหมือนสายฟรีก่อนคุณเห็นสภาพของผมแล้วนะว่ามันคือสายฟรีแค่ไหนเดี๋ยวไปดู trace ผมกันสำหรับ trace เนี่ยผมจะไม่อัพอะไรเลยนะครับทุกอย่างจะอัพแค่ในระดับที่คุณยังไม่สูญเสียอันนี้ก็คืออันที่คุณจะต้องใช้เรซินไปฟาร์มผมยังไม่ได้อัพเลยนะครับยกเว้นเพียงแค่ตัวละครตัวสองตัวนะครับก็คือตัวมีนาที่ผมจะยอมอัพอันที่คุณได้โล่หนาขึ้นนะครับแล้วก็อันนี้เป็นอันที่ต้องตีบอสรายสัปดาห์มานะครับทำให้เวลาใช้ skill แล้วล้าง debuff ได้ key หลักสำคัญมากนะคุณอันเนี้ยแล้วก็นาตาชาก็จะยอมใช้เลยครับทั้งสามอันเพราะว่าฮิวน้อยครับฮิวไม่ขึ้นแล้วก็อัพอันที่เวลาใช้ skill แล้วก็ล้าง debuff เช่นเดียวกันครับส่วนพวกเซอร์วอลก็เหมือนกับตัวอื่นครับไม่ได้อัพ เอ็ม ซี ก็เหมือนกับตัวอื่นไม่ได้อัพอันนี้มันสี่จากที่คุณได้เลเวลของอีโดลอนมานะครับแล้วก็แอสฟาก็ไม่ได้อัพเช่นเดียวกันนะครับส่วนเรื่อง relic เนี่ยก็คือหาเท่าที่ใส่ใส่ได้ไปตีตาม quest ครับถ้าเห็นสภาพเนาะมันจะมีอันนี้ผมเปลี่ยนเป็น healing นะครับแล้วก็รองเท้าเป็น เอช พี น้องก็ได้ไม่ต้องใช้โล่อะไรแบบเนี้ยแล้วก็น้องมีนาก็จะมีรองเท้า def ชิ้นเดียวนะครับแล้วก็เซอร์วอลก็มีเสื้อ cri แล้วก็ดันเฮงอันนี้ผมมันให้ตีทั้งเซตแล้วพอดีของมันมีดีทั้งเซตก็เลยตีทั้งเซตมาเลยผมไม่ได้ฟาร์ม relic เลยนะครับฉะนั้นคุณตีบวกแบบผมได้ถ้ามันพอจะ drop มาให้คุณบ้างนะครับก็ตีได้เลยครับรองเท้าเป็น attack นะสำหรับโลกที่สามนะครับผมใช้ตัวอะไรบ้างก็ดูอะไรปั้งอันนี้คือ cap มาจากใน stream ครับผมเองเข้ามาวานเด้ที่เลยไปสิบเจ้ามองมันมีทำคุ้งทำ quest ด้วยนะครับแรกๆก็ไม่ผ่านเหมือนกันพอดีมีคนใน stream เขาแนะนำว่าให้ลองเล่นเป็นสายอื่นดูบ้างคือต้องแจ้งก่อนสมัยที่ผมเล่นใน close beta นะครับมันจะยังไม่มีสายความทรงจำครับใช่มันจะมีเรื่องของตัว buff ที่เป็นความทรงจำแต่ว่าตัวการใช้ท่าเนี่ยความทรงจำมันยังไม่มาในตอนช่วงแรกมันมาทีหลังก็เลยไม่ได้หัดเล่นกันเพราะว่าผมเล่นตั้งแต่ close beta หนึ่งนะครับก็เลยยังไม่เจอ buff นี้แล้วก็ไปชิน buff อื่นก่อนก็เลยไปชิน buff พอล่าสังหารใครที่เล่นแล้วไม่ผ่านลองใช้ buff นี้ดูครับเลือกเป็นความทรงจำแล้วจะผ่านได้ง่ายขึ้นครับส่วนเรื่องของศัตรูที่คุณจะเจอเนี่ยพอคุณกดเข้าไปนะครับคุณก็จะเจอว่าคุณจะเจอ G พาดเนาะซึ่ง G พาดเนี่ยจะมีลูกน้องตัวนี้มาด้วยครับแล้วก็จะมีลูกน้องตัวอื่นมาด้วยมันจะยากสุดๆที่ตรงนี้นั่นแหละครับตัว G พาดเองความน่ากลัวคือจะมีการใส่โล่ให้ทั้งทีมถ้าโล่ไม่แตกศัตรูก็จะไม่สามารถโดนทำลายจุดอ่อนได้ฉะนั้นคุณต้องการตัวทำ damage กลุ่มแล้วคอยแช่มันไปเรื่อยๆครับให้มันติดสถานะแช่แข็งแล้วมันจะโดนเองได้ครับแต่ key มันอยู่ตรงนี้ครับ G พาดเป็นตัวละครที่ต้านทานน้ำแข็งครับพอต้านทานน้ำแข็งเนี่ยคุณจำเป็นที่จะต้องสามารถทำให้ติดสถานะน้ำแข็งได้โดยที่มีโอกาสติดที่มากกว่า หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของการทำให้เกิดสถานะได้นะครับฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปคุยกันที่หน้าของ buff แล้วคุณจะได้เข้าใจมากขึ้นว่าอันไหนที่เป็น key หลักที่ทำให้คุณสามารถผ่านได้ถ้าไม่ได้ buff พวกนี้จนถึงจบเนี่ยบางทีอาจจะพิจารณา reset ออกมาแล้วก็ไปเล่นลุ้น buff ใหม่น่าจะดีกว่าครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณแช่แข็งจีผ่านและทุกๆตัวอื่นๆได้เนี่ยสุดท้ายแล้วคุณจะสามารถตีฟรี turn จะไม่นับเพราะถ้า turn ผ่านไปศัตรูจะมีการ buff เอ ที เค ตัวเองครับอันนั้นแหละครับชิปหายของจริงถ้าเกิดว่าคุณแช่มันมันไม่ได้ buff ตัวเองคุณจะฆ่ามันได้ง่ายมากครับเพราะว่ามันไม่ค่อยได้ตีคุณได้ตีรัวๆและพอคุณทำ damage กลุ่มรัวๆเนี่ยเดี๋ยวแป๊บเดียวโล่ก็แตก key สำหรับการเจาะโล่จีผาดไม่ใช่เอาตัวแรงๆมาตีเอาตัวที่ตีหมู่ได้มาตีครับก็เลยเป็น เอ็ม ซี กายภาพแล้วก็เซอร์วอลเพราะสองตัวนี้ตีหมู่ได้ทั้งคู่นั่นเองนะเรามาดูที่ตัว buff กันครับผมจะแนะนำให้คุณเล่นเป็นไฮบริดครับผมโดยไฮบริดจะเน้นที่ความทรงจำกับล่าสังหารครับโอเคมาดูความทรงจำที่เป็น key หลักให้คุณเล่นง่ายก่อนครับอันแรกเลยก็คืออันนี้ครับเมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยจะทำให้ศัตรูติดสถานะแช่แข็งได้เลยโอกาสมันเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นตัวที่ต้านทานน้ำแข็งแบบที่ไม่ได้ต้านทานไปเลยจริงๆนะยังสามารถติดได้อยู่ครับนอกจากนี้คือพอคุณไปอัปเกรดตอนหลังเนี่ยมันจะสามารถลดความเร็วได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับโคตรโกงพอเวลามันเปลี่ยน phase ใหม่นะครับก็คือ phase หนึ่งจบและเข้า phase สองมันจะเรียกลูกน้องถูกไหมครับแช่แข็งก่อนเลยครับพอข้าม phase มันติดให้ด้วยครับนับว่าเป็นการเข้าต่อสู้ใหม่นั่นเองครับต่อไปจะเป็นอันนี้ครับคือเมื่อคุณโจมตีครบหกครั้งศัตรูจะติดสถานะแช่แข็งครับแต่ถ้าคุณอัปเกรดไปแล้วจะเหลือเพียงแค่ห้าครั้งครับใช้โคตรดีแล้วก็โอกาสติดพื้นฐานจะกลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แทนที่จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบฉะนั้นตัวต้านทานน้ำแข็งที่ไม่ได้ต้านไปเลยจริงๆยังสามารถติดได้อยู่ครับอันต่อไปก็คืออันนี้ครับคือถ้าคุณทำลายจุดอ่อนศัตรูเนี่ยศัตรูจะติดสถานะ dissociation ครับ dissociation คืออะไรคุณสามารถจิ้มอ่านได้เลยนะครับจริงๆมันก็คือแช่แข็งแหละแค่ไอแช่แข็งอันเนี้ยเป็นคนละแบบกันแต่ว่ามันทำให้เวลาศัตรูโดนเบรกมันติดแช่แข็งได้ก็แล้วกันครับจริงๆมันมีลึกกว่านี้รู้แค่นี้พอก่อนเดี๋ยวปวดหัวครับส่วนเรื่องของ Path Resonance นะเดี๋ยวคุณได้มาเองนะครับเพราะว่าเมื่อเวลาคุณเล่นไปอะครับเดี๋ยวมันจะมีพวก buff พิเศษโผล่ขึ้นมาเช่นนะใช้ ulti จากคุณใช้พลังงานทำนั่นนี่นู่นโน่นซึ่งไอตัว Path Resonance เองอะครับเวลาจ่าย ulti มันจะแช่แข็งศัตรูได้อยู่แล้วครับฉะนั้นอันเนี้ยมันจะได้มาเองอยู่แล้วเมื่อคุณเลือกผ่าความทรงจำมาตั้งแต่ต้นครับแล้วก็เก็บ buff มาครบสามอันครบหกอันจะปลด buff พิเศษครับอันนี้สำคัญมากครับคือตัวนี้ครับเมื่อศัตรูโดนโจมตีถ้าติดสถานะ dissociation อยู่จะถูกถอดสถานะนี้ออกครับอันนี้ห้ามใช้เด็ดขาดครับถ้าคุณใช้มันลบออกเท่ากับมันหลุดแช่แข็งอย่าใช้อันนี้นะครับห้ามนะครับได้มาห้ามกดนะครับไม่งั้นเล่นยากนะต่อไปจะเป็นล่าสังหารครับล่าสังหารเนี่ยจะมีอยู่หลายอันที่ให้เลือกใช้ได้ครับหลักๆคืออยากให้คุณมีอันนี้ครับผมเป็นอันแรกสุดเลยและเป็นอันแค่ดาวเดียวเท่านั้นด้วยทุกๆพรล่าสังหารที่คุณมีเนี่ยจะทำให้คุณได้รับ speed เพิ่มขึ้นครับพออัพขั้นไปเนี่ยจะสะสมพรล่าสังหารได้ถึงเก้าอันแล้วก็ speed จะเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ ครับสูงสุดคือได้ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะ speed โคตรเยอะนะครับอันนี้สำคัญมากอันที่หนึ่งที่ต้องมีถ้าไม่มีตอนคุณเปิดไปเจอปั๊บประเภทที่เขาบอกว่าให้คุณสุ่มซื้อพรหนึ่งดาวคุณลองเลือกดูคุณอาจจะเจออันนี้ครับต่อไปคือตัว ejection ครับอันนี้จะทำให้เวลาคุณโจมตีครบหกครั้งจะเบิ้ล turn ตีได้ครับไอตัวที่เป็นตัวที่ตีครั้งที่หกจะเป็นคนเบิ้ลคุณไม่ต้องสนใจว่าใครเบิ้ล damage คุ้มไหมมันตีเพิ่มได้เท่ากับมันทำให้ศัตรูติดสถานะแช่แข็งได้ง่ายขึ้นครับเพราะว่าตีครบห้าครั้งมันติดแช่แข็งไงจำได้ใช่ไหมแต่อันนี้ไม่จำเป็นต้องอัพนะครับต่อไป ถ้าหาได้ก็ดีครับ จะเป็นการเริ่ม turn และได้ Critical Boost ครับผม โดยตัว Critical Boost เนี่ยทำให้คุณได้ Crit Rate หก แล้วก็ Crit Damage สิบสอง ครับ อันเนี้ยมันทำให้คุณจะมี damage เพิ่มขึ้นมาได้นั่นเองครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ครับคือล่าสังหารนั่นคือเมื่อไหร่คุณได้โจมตีต่อเนื่อง หรือว่าเมื่อไหร่ที่คุณได้ทำการใช้ ulti ไปนะครับ คุณจะมีการได้ Critical Boost เพิ่มขึ้นไปอีกครับ อันเนี้ยดี ถ้าได้ สอง อันนี้คือสบายเลยครับ ต่อไปจะเป็น buff หนึ่งดาวครับ อันนี้เนี่ยคือเมื่อคุณทำลายจุดอ่อนศัตรูแล้วนะครับ ศัตรูจะโดนหน่วง action ครับทำให้มันได้เล่นช้าลงไปอีกครับ ซึ่งได้สูงสุดที่ สามสิบ นะครับ ฉะนั้นอันนี้โคตรดีเช่นเดียวกันนะ แล้วก็จะมีอันนี้ครับ คือเมื่อสุด turn ของคุณเอง คุณจะได้เร่ง action ขึ้นมาครับ อันนี้ก็โคตรดีครับ หลักๆ แค่ประมาณนี้ก็ผ่านได้แล้วครับ เพราะว่าคุณมีการ chain buff นั่นนี่นู่นโน่นต่างๆ เข้าไปทำให้คุณเล่นได้ง่ายขึ้นครับ คุณก็จะเห็น gameplay ตอนที่ผมเล่นแล้วแหละว่าผมได้ตีค่อนข้างรัวเลย หลักๆ คือพยายามตรึงให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะแช่แข็งไว้ตลอดเวลาก็พอนะครับ สู้ๆนะทุกคนมันไม่ได้ผ่านยากขนาดนั้นเลือก buff ดีๆแล้วมันจะผ่านได้ครับ ผมเล่นยังผ่านได้เลยอยากดูแบบเต็มๆลิงก์ stream อยู่ที่ description กดไปที่ time stamp ตอนนั้นได้เลยครับ ผมจะแปะ time stamp ไว้ให้ตอนที่ผมตีบอสแค่อย่างเดียวครับ ถ้าคุณอยากดูก่อนหน้าว่าผมไปเลือก buff อะไรบ้างอะคุณกรอไปดูได้เลยนะ จริงๆคุณจะเห็น buff ผมตั้งแต่ที่ผมสแตมป์ไว้แล้วแหละเพราะที่ผมสแตมป์ไว้เนี่ยมันจะบอกเลยว่าผมเลือก buff อะไรมาบ้างแล้วอัพ buff อะไรบ้างนะครับต่อไปจะเป็นโลกสี่ครับสำหรับตัวโลกสี่เนี่ยคุณจะเจอตัวสวารอกครับผมกดเข้าไปดูก่อนจะได้เข้าใจง่ายๆครับตัวสวารอกเนี่ยความน่ากลัวคือ phase สุดท้ายของมันครับตัวสวารอกนะครับในช่วงต้นเนี่ย damage จะไม่แรงมากไม่น่ากลัวเลยเลย คุณพยายามรีบปิดสวารอกให้ได้ ไม่จำเป็นต้องใส่โล่ก็ได้เดี๋ยวผมจะบอกว่าคุณต้องเลือก buff อะไรแล้วคุณจะไม่ต้องเป็นต้องใส่โล่ก็ได้แล้วค่อยมาเริ่มใส่โล่ตอนหลังครับยกเว้นคุณได้ buff บางประเภทที่ใส่โล่ไว้สักตัวหนึ่งหรือ สอง ตัวเนี่ยจะเล่นง่ายอย่างผมเนี่ยเลือก buff แบบนั้นมาเดี๋ยวจะอธิบายว่ามี buff อะไรบ้างจะเป็น combination และไปลองเล่นตามดูนะครับเวลาคุณตีสวารอกนะครับเขาจะแพ้ทั้งไฟไฟฟ้าและก็ลมครับผมชี้ให้ใช้ไฟฟ้าเป็นเซอร์วอลลมเป็นดันเฮงผมใช้ตัวอะไรผ่านคุณก็ดูเอาตรงนี้แล้วกันนะครับอันเนี้ยก็ดูใน stream ได้เหมือนกันครับมี time stamp ลิงก์เป็นลิงก์ stream สิบชั่วโมงอยู่ที่ description นะครับซึ่งไฟเนี่ยคุณไม่ต้องใส่ครับให้คุณใส่เป็นมีนาไปเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมแล้วก็เดี๋ยวมาดู buff ว่าผมใส่ buff อะไรรับรองว่าผ่านสบายครับสิ่งสำคัญก็คือก่อนจะเข้า phase สามคุณจะต้องมี ulti ทั้งดันเฮงและเซอร์วอลครับเพื่อที่เวลาคุณเจอไอ้มือเนี่ยคุณจะได้สามารถฆ่ามันทิ้งได้เลยครับในกรณีที่คุณไม่ได้ buff ล่าสังหาร peak ๆมาแต่ถ้าได้ buff ล่าสังหารดีๆมาเนี่ยคุณจะสามารถกำจัดมือได้ง่ายแบบที่ผมเล่นเลยครับเดี๋ยวไปดูเรื่อง buff กันคุณจะได้เข้าใจว่าผมเล่นยังไงและใช้ buff อะไรบ้างสำหรับรอบนี้นะครับเราจะเล่น combination กัน สอง อย่างก็คือล่าสังหารครับผมแล้วก็ผสมกับอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นพรประเภทอนุรักษ์ครับเดี๋ยวเราดูอนุรักษ์ก่อนว่าจำเป็นต้องมีอันไหนแล้วกันครับอนุรักษ์เนี่ยผมขอแบ่งเป็น สอง แบบแล้วกันนะครับถ้ากรณีที่คุณใช้เป็น G พาดเนี่ยโคตรโหดโหดมากๆก็คือ buff ที่คุณทำการโจมตีและสร้าง Quake Damage ครับ Quake Damage เป็น damage ที่เกิดจากตัวพรอนุรักษ์ที่คิดตามความหนาของเลือดของโล่ของเรานั่นเองนะครับและก็อีกอันหนึ่งก็คืออันนี้ครับถ้าศัตรูตีเราเราจะสามารถทำ Quake ใส่เขาได้จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ของปริมาณโล่ของเรานั่นเองนะครับอันนี้โหดมากถ้าคุณเป็น G พาดถ้าไม่ใช่ G พาดไม่โหดครับถ้าไม่ใช่ G พาดไปเลือก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้นี้ถ้าเป็น G พาดเลือกอันนี้ได้เลือกอันเมื่อกี้ก็ดีดีทั้งสองอันเลยครับเพราะ G พาดมันโล่หมูเวลาบอสมันตีหมูมันโดนกลับสามสี่ศูนย์ผมบอกเลยบอสเป็นขยะเปียกเลยครับแล้วก็อันนี้จะช่วยเพิ่ม damage ได้ดีครับคือ damage ของ Quake ของคุณเนี่ยจะทำได้เพิ่มขึ้นนั่นเองครับอันนี้ใช้ดีเหมือนกันครับแล้วก็อันนี้ก็ดีมากๆครับคือถ้าคุณให้โล่กับใคร คุณจะได้โล่มาเองด้วยครับไอคนให้โล่ได้โล่ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณเล่นเป็นมีนาถ้าเป็น จีผาดไม่เอา buff นี้นะครับมีโล่อันนี้ทำให้ตัวมีนาเองไม่จำเป็นต้องโล่ตัวเองเลยครับจะโล่แค่สองตัวคือดันเฮิงกับเซอร์วัลสองตัวเท่านั้นนะครับต่อไปมาดูที่พอล่าสังหารกันครับพอล่าสังหารเนี่ยจะเหมือนกับ buff ของโลกที่สามเลยครับใครยังไม่ดูโลกที่สามเนี่ยไปดูโลกที่สามด้วยก็ได้เดี๋ยวผมพูดตรงนี้ซ้ำให้อีกทีหนึ่งนะครับสิ่งแรกที่คุณจำเป็นต้องหาคือ buff อันนี้ครับผมเมื่อเริ่ม turn effect Critical Boost ที่มีอยู่จะฮิวให้เราครับอันนี้ต้องหาครับและก็ต้องอัพด้วยครับเพราะว่าตัวเนี้ยมันทำให้คุณไม่ต้องโล่คุณจะโล่แค่สองตัวก็คือดันเฮิงแล้วก็เซอร์วัลเพื่อให้สองตัวเนี้ยตีได้แรงขึ้นจาก damage quake แล้วก็อาจจะได้ buff พวกบวก cri บวก attack มาจากโล่ของตัว buff อนุรักษ์นะครับอันนี้เอาไว้เพื่อให้คุณไม่ต้องฮิวต่อให้โล่แตกไปคุณก็สแปมตีไปเลยไม่ต้องกังวลอะไรครับเพราะว่ามัน one shot เราไม่ได้ถ้าคุณอัพเลเวลแล้วก็อัพ light cone มาอันนี้เป็น key หลักสำคัญครับอันต่อไปก็คือพยายามหาอันที่มันทำให้คุณได้ตัว cri มาก่อนก็คือตัวนี้ครับเริ่ม turn แล้วได้ตัว critical boost นั่นเองครับส่วนอันนี้เป็น optional นะครับถ้าเกิดว่าคุณไปทำการฆ่าศัตรูตัวเล็กๆเนี่ยมันจะ change turn ได้ครับก็คือถ้าคุณฆ่าศัตรูแล้วแล้วคุณอัพ buff นี้ไว้นะครับมันจะมีการเร่ง action ให้คุณแล้วก็ได้รับ effect critical boost ด้วยนะครับอันนี้ก็ใช้ดีมากเช่นเดียวกันนะครับส่วนอันนี้ใช้โคตรดีเหมือนกันครับถ้ามีได้ก็ควรจะมีครับเพราะว่าเราเบรกได้ง่ายมากครับเพราะว่ามันแพ้เราทั้งสองธาตุเลยอันนี้ทำให้เวลาเราทำลายจุดอ่อนของศัตรูเนี่ยเร่ง action ก็คือกลับมาเล่นตัวนั้นได้เลยทันทีครับแล้วก็โจมตีครั้งต่อไปจะทำ damage ได้มากขึ้นด้วยครับแต่อันนี้ไม่จำเป็นต้องอัพครับผมแต่ถามว่าอัพดีไหมดีถ้าไปตีบอสเพราะว่าถ้าเป็นบอสเนี่ยเวลาคุณทำให้โล่ของบอสแตกนะครับมันจะเร่งทั้งทีมไม่ใช่เร่งแค่ตัวคุณเองช่วงแรกอ่ะยังไม่ต้องเลือกอัพก็ได้แต่ว่าช่วงหลังๆอ่ะอัพมาดีมากครับพอคุณทำลายปุ๊บคุณเร่งทั้งทีมเลยมันจะน็อก turn บอสได้ง่ายขึ้นเยอะมากๆครับอันนี้ก็ถ้ามันจะแตกแล้วอย่าไปจ่าย skill ให้ตีธรรมดาให้แตกพอครับเช็คก่อนนะว่ามันตีธรรมดาแล้วแตกจริงๆอ่ะแล้วคุณค่อยเอาท่าใหญ่คุณมาจ่ายหลังจากนั้นเพราะว่า damage คุณจะแรงขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถ้าเกิดว่าคุณอัพไปโคตรแรงนะครับที่เหลือก็เหมือนเดิมครับคุณก็ต้องมาไล่หา buff หนึ่งดาวไม่ว่าจะเป็นอันเนี้ยสำคัญที่สุดหาให้ได้ก่อนบวก speed แล้วก็อัพขั้นขึ้นไปครับหน่วง action ศัตรูเมื่อเบรกเขาครับ damage cri ครับเร่ง action ตัวเองบวก attack เมื่อเริ่ม turn อัตรา cri อันอันนี้ไม่ซีเรียสนะครับไม่จำเป็นพลังงานดูเลยครับคุณคุณอยากได้อันไหนก็เอาอันนั้นเลยครับแค่นี้ผ่านได้เลยครับสบายๆจำไว้อย่างเดียวตอนถึง phase ที่มันใช้มือเนี่ยคุณเก็บ ulti ไว้ทั้งเซอร์วอลและดันเฮงถ้าดันเฮงโดนขโมยให้เซอร์วอลซัดได้ถ้าเซอร์วอลโดนขโมยให้ดันเฮงซัดได้จริงๆถ้าคุณกดเร็วๆอะครับคุณก็แค่กดท่าไม้ตายของทั้งสองตัวตั้งแต่ตอนเริ่ม phase นะครับเดี๋ยวมันจะไปทำลายมือเองก็คือกดท่าไม้ตายดันเฮงไปใส่ปั้งกด ulti เซอร์วอลไปใส่ปั้งมือแตกครับเพราะมือแตกมันก็ขโมยเราไม่ได้ครับมือมันแตกครับมันต้องชาร์จใหม่ฉะนั้นไม่มีปัญหาอะไรเชื่อผมเล่นง่ายเล่นได้ครับส่วน path พิเศษถ้าเกิดว่าคุณเลือกไปครบหกอันแล้วมันเด้งขึ้นมาเนี่ยส่วนตัวผมจากที่ลองนะผมถนัดอันนี้ก็คืออันที่เวลาคุณใช้ skill R ก็คือพอล่าสังหารกระทืบมอนนะครับถ้าศัตรูมีเลือดต่ำครึ่งมันจะโดนแรงขึ้นครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าตัวศัตรูเนี่ยตายคุณจะได้ path คืนมาเลย ห้า สิบเปอร์เซ็นต์ ครับถ้ามันตายสองตัวคุณได้คืนมาเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับอันนี้มันทำให้คุณเก็บเลเวลช่วงต้นได้ง่ายด้วยครับฉะนั้นส่วนตัวผมเชียร์อันนี้เป็นพิเศษนะครับมันจะทำให้คุณฟาร์มเร็วครับถ้าคุณไม่ถนัดกดแล้วพลาดให้คุณพิจารณาอันนี้แทนก็ได้ครับคือมันจะสามารถฟื้นพลังงานได้เร็วขึ้นอีกนิดนึงแต่ว่ามันสามารถเก็บได้สอง stack ก็คือสามารถกด ulti ได้สองครั้งติดกันครับมันเลยทำให้คุณใช้งานได้ง่ายขึ้นแต่ว่ามันใช้เวลาเก็บนานส่วนตัวก็เลยจะเชียร์อันเมื่อกี้มากกว่าแต่ว่าอันเมื่อกี้เวลาไปใช้มันจะยากกว่าอันนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมคิดว่าเล่นตามกันแล้วก็ค่อยๆเล่นพยายามทำความเข้าใจน่าจะผ่านได้อันนี้คือ buff ที่ผมทำ combination แล้วก็เล่นแล้วก็ผ่านมานะครับยังไงก็ลองเล่นดูมันผ่านได้มันไม่ได้ยากขนาดนั้นถ้าคุณมีตัวละครอื่นๆเนี่ยก็มันเล่นได้เหมือนกันแต่ว่าณตอนนี้ผมอยากช่วยผู้เล่นที่เป็นสายฟรีก่อนก็เลยทำให้ตัวเองเป็นสายฟรีเพื่อให้พวกคุณเห็นว่ามันเล่นได้มันผ่านได้ต้องเลือก buff เลือกอะไรยังไงบ้างนะครับจะได้ผ่านกันได้ทุกคนจะได้ไม่ท้อจะได้ไม่ถอยจะได้ไม่ลบเกมทิ้งถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับผม stream ทุกวันเลยครับก็แวะมาดูแล้วกันส่วนใหญ่ก็จะขึ้นเย็นๆมันจะมีมาราธอนยี่สิบชั่วโมงวันนั้นไปผมแทบพังเอาเป็นว่าอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ช่องกันด้วยนะครับไปเดี๋ยวเจอกันใน stream ครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์วันพรุ่งนี้ผมอยู่ที่งานหัวลำโพงของ Honkai Star Rail นะครับใครว่างก็แวะมาผมอยู่ตั้งแต่บ่ายสามโมงเย็นครับบางทีถ้าคุณมาดูคลิปนี้ช้าแสดงว่าผมไปงานแล้วนะครับเพราะว่างานมันคือวันที่ยี่สิบเก้าโอเคนะครับบ๊ายบายครับ